ในสโมสรฟุตบอลแต่ละทีมมักจะมีนักเตะที่น่าจับตามองอยู่แล้วด้วยฟอร์มการเล่นที่แบกทีมรวมถึงเอกลักษณ์ต่างๆที่โดดเด่นจนทำให้เป็นพูดถึงในวงกว้างซึ่งในหลายๆคลิปคอนเทนต์ก็มักจะจับตาไปที่นักเตะที่เก่งที่สุดของแต่ละทีมเหล่านั้นหรือบางครั้งก็อาจจะเป็นการพูดถึงนักเตะที่แย่ที่สุดของแต่ละทีมแต่กลับไม่มีใครเคยพูดถึงนักเตะที่มีความเก่งเป็นอันดับสองของทีมเลยไม่ใช่แค่เรื่องฟุตบอลแต่ในหลายๆเรื่องที่อันดับสองมักจะถูกมองข้ามเสมอไม่ว่าจะเป็นคนที่เหยียบดวงจันทร์ต่อจากนีลอาร์มสตรองหรือแม้กระทั่งสิ่งที่เราจะพูดกันในคลิปนี้นั่นก็คือนักเตะที่มีฟอร์มโดดเด่นเป็นอันดับสองของทีม Big Six Premier League ที่ทางช่องฟุตบอลเหนือชั้นของเราในวันนี้จะพาทุกคนไปรับชมรับฟังกันครับ ทีมแรกอาร์เซนอลเมื่อพูดถึงอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ที่ขาดแนวรุกคนสำคัญและเบอร์หนึ่งจากมุมมองของแฟนบอลส่วนใหญ่เลยอย่างซาก้าไปนั้นทำให้เราเห็นถึงอะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นความสำคัญในการขับเคลื่อนแนวรุกยิ่งกับในตอนนี้ที่ผู้เล่นแดนบนได้รับบาดเจ็บกันมากมายซึ่งคนคนนั้นที่เราพูดถึงนั่นก็คือมาร์ตินโอเดการ์ดหนึ่งในห้องเครื่องคนสำคัญที่เป็นมิติให้กับเกมรุกอาร์เซนอลมาโดยตลอดตั้งแต่ที่เขาย้ายมาร่วมทัพลอนดอนแดงตอนเหนือทั้งการจ่ายบอลที่แม่นยำและการสร้างสรรค์เกมจากการจ่ายบอลเพื่อฉีกเกมรับคู่แข่งรวมถึงการจบสกอร์จากแถวสองอีกด้วยซึ่งอีกรายชื่อที่หลายๆคนมองว่าเป็นอันดับสองได้เช่นกันอย่างเดคแคนไรส์ก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมและเพื่อนร่วมทีมก็สามารถฝากความหวังกับเขาได้ในหลายๆจังหวะแต่โดยระยะเวลาการอยู่กับทีมที่สั้นกว่าเล็กน้อยนั้นอาจจะทำให้โอเดการ์ดดูเหลื่อมกว่านิดนึงซึ่งถึงแม้ว่าตัวเลขค่าเฉลี่ยในเกมรุกด้านต่างๆของโอเดการ์ดจะตกลงไปบ้างในฤดูกาลนี้แต่ก็เป็นเหตุที่เข้าใจได้เมื่อตัวสร้างสรรค์เกมไม่มีตัวจบสกอร์ที่เฉียบคมอยู่ในแดนหน้านั่นเอง ทีมที่สองเชลซีถึงแม้ด้วยฟอร์มเดอะแบกคนสำคัญของทีมอย่างโคพาเมอร์จะตกลงอย่างน่าใจหายจากการไม่มีประตูหรือแม้แต่แอสซิสต์เลยในเก้านัดหลังสุดที่เขาลงเล่นแถมสถิติจุดโทษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่งหยุดลงในเกมที่พบกับเลสเตอร์ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาแต่จากสิ่งที่เขาทำในอดีตรวมถึงการสร้างสรรค์โอกาสที่ไม่ได้ลดลงการที่จะ drop เขาลงเป็นเบอร์สองของทีมนั้นก็คงจะใจร้ายเสียไปหน่อยแล้วใครกันล่ะที่สำคัญไม่แพ้โคพาเมอร์ คูคูเรย่าที่ฟอร์มยอดเยี่ยมสุดๆในช่วงหลังๆก็เข้าข่ายเอนโซ เฟอร์นันเดสก็ไม่แย่แต่คนที่เราได้ตัดสินใจเลือกมานั้นก็คือมอยเซส ไคเซโดโดยฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอจนคนอาจมองข้ามถึงความสำคัญของเจ้าตัวไปการบัญชาการเกมแดนกลางได้อย่างเฉียบขาดแถมคะแนนฟอร์มไคเซโดนั้นมักจะสูงมากๆในทุกๆเกมแต่ด้วยการเล่นในบทบาทตัวตัดเกมและคอยออกบอลจากแนวลึกอาจทำให้แฟนบอลไม่เห็นตรงจุดนี้แถมอีกหนึ่งตัวชี้ถึงฟอร์มยอดเยี่ยมของเขานั้นก็คือเสียงวิจารณ์ในเรื่องของค่าตัวมหาศาลที่เคยเกิดขึ้นณตอนนี้ได้หายไปจนหมดสิ้น ทีมที่สามลิเวอร์พูล คงไม่ต้องสาธยายมากมายสำหรับเบอร์หนึ่งของหงแดงลิเวอร์พูลที่แฟนบอลทุกๆคนต่างเห็นตรงกันทั้งตัวเลขสถิติการเลี้ยงส่งและจบสกอร์นั่นก็คือโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั่นเองแต่ใครกันที่พวกเขาขาดไม่ได้เป็นอันดับสองของทีมสำหรับลิเวอร์พูลนั้นก็สามารถเลือกได้หลากหลายคนไม่ว่าจะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์หรือแม้กระทั่งคนที่ฟอร์มโดดเด่นสุดๆอย่างไรอันกราเวนแบชในฤดูกาลนี้ แต่ทุกคนก็ต้องอย่าลืมปราการหลังคนสำคัญของทีม และอาจเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดในโลกณปัจจุบันอย่างเฟอร์จิล ฟานไดค์ที่ถึงแม้จะเข้าสู่วัย สามสิบสาม ปีไปแล้ว แต่ก็ยังคงความคงเส้นคงวาของเจ้าตัวได้อย่างสม่ำเสมอ และการเสียเข้าไปในอนาคต นอกจากเรื่องของขุมกำลังคนสำคัญที่หายไปแล้ว เชื่อว่าในเรื่องของสภาพจิตใจของทีมที่ขาดเสาหลักในเกมรับ จะส่งผลกระทบกับลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนไม่มากก็น้อย ทีมที่สี่ แมนเชสเตอร์ซิตี้ ในฤดูกาลที่พวกเขาฟอร์มการเล่นของทีมและผลการแข่งขันไม่เป็นใจ แน่นอนว่าหนึ่งในสาเหตุหลักเลยนั่นก็คือการขาดคนสำคัญที่สุดของทีมไปอย่างโรดี้โดยไม่ต้องสงสัย จากเปอร์เซ็นต์การเก็บชัยชนะที่ลดลงเมื่อไม่มีเขาอยู่ในสนาม แต่สำหรับการเลือกอันดับสอง ถ้าดูจากฟอร์มปัจจุบันคงจะตัดสินได้ยากเนื่องจากช่วงหลังๆ ซิตี้ไม่ค่อยมีนักเตะที่โดดเด่นจนสามารถเป็นตัวเปลี่ยนเกมได้ จากฟอร์มโดยรวมของทีมที่ไม่ค่อยดีนักทางเราจึงขอเลือก เออร์ลิง ฮาแลนด์ โดยผลงานตลอดนับตั้งแต่ที่ย้ายมาซิตี้ รวมถึงในช่วงต้นฤดูกาลนี้ที่ยังทำประตูช่วยให้ซิตี้ ยังมีบุญเก่าช่วยเกาะพื้นที่บริเวณท็อปโฟร์เพื่อลุ้นไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าได้ ทีมที่ห้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นี่คงเป็นหนึ่งในทีมที่หาเบอร์สองได้ยากที่สุด เพราะนอกจากนักเตะจอมแบกของทีมอย่างบรูโน่ เฟร์นันเดสแล้ว นักเตะคนอื่นๆก็มีทั้งช่วงเวลาที่ดีและไม่ดีปะปนกันไป ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราย้อนไปในช่วงปีที่แล้ว เราคงอาจพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าในช่วงท้ายๆของยุคเทนฮาก คอบบี้ไมนูโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและเป็นที่จับตามอง หรือแม้แต่แฮร์รี่แม็กควายที่ยกระดับตัวเองขึ้นมาจากช่วงที่ย่ำแย่ของเจ้าตัวจนได้รับคำชื่นชมไม่น้อย แต่ในยุคของผู้จัดการทีมคนปัจจุบันแล้ว คนที่โดดเด่นและยกระดับตัวเองขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยม ทางเราขอให้เป็นอามัดเดียโลแน่นอนแหละก็ยังมีอีกหลายคนที่สามารถอยู่ในอันดับสองได้ ไม่ว่าจะเป็นลิซันโดมาติเนส มาไซเดลิช หรือแม้กระทั่งนุแซมัสราอุย แต่ในช่วงก่อนที่เดียโลจะเจ็บไป เรียกได้ว่าหลายต่อหลายครั้งที่เจ้าตัวนั้นมีส่วนร่วมกับประตู หรือสามารถทำประตู รวมถึงการสร้างสรรค์เกมไม่ว่าจะเป็นในบทบาทวิงแบ็กหรือตัวรุกเยื้องขวา เดียโลช่วยเหลือแมนยูได้เยอะมากๆและในช่วงที่ตัวรุกฟอร์มฝืดแบบนี้ ถ้าแมนยูได้เดียโลกลับมาจากอาการบาดเจ็บ ก็คงจะสามารถช่วยเหลือทางต้นสังกัดได้อย่างไม่น้อยเลยทีเดียว ทีมที่หก ท็อตแนม ฮอตสเปอร์ ถ้าต้องให้เลือกอันดับหนึ่ง ด้วยบารมีและประโยชน์ที่ทำให้แก่สโมสรในอดีต คงต้องเป็นซอนฮึงมินอย่างแน่นอน ซึ่งถึงแม้ในฤดูกาลนี้เจ้าตัวจะมีฟอร์มตกลงไปบ้างด้วยอายุที่มากขึ้นก็ตาม ซึ่งถ้าให้เลือกอันดับสอง ทางเราขอเลือกเดยาน คูลูเซฟสกี้ ด้วยความเป็นตัวรุกสารพัดประโยชน์ของทีมที่โดดเด่นทั้งในบทบาทปีกขวา กองกลางเพลย์เมเกอร์ และบางครั้งก็กับตำแหน่งกองหน้าตัวต่ำ สไตล์การเล่นของเขาที่เน้นความแข็งแกร่งในการพาบอลไปข้างหน้า วิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลและความขยันในเกมรับ ทำให้เขามีบทบาทสำคัญภายใต้การคุมทีมของอังเก้ ปอสเตโกกลู ซึ่งเขาไม่ใช่แค่ตัวรุกที่เลี้ยงบอลและเปิดบอลเก่ง แต่ก็ยังสามารถหาโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมและช่วยเกมรับได้ดีอีกด้วย ความสามารถในการเคลื่อนตัวเพื่อดึงตัวประกบและการเล่นในพื้นที่แคบของเขานั้นทำให้สเปอร์มีมิติในเกมรุกที่หลากหลาย และเป็นหนึ่งในนักเตะที่ทีมขาดไม่ได้อย่างแน่นอน และนี่คือนักเตะเก่งอันดับ สอง ของทีมท็อป หก หากเพื่อนๆถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องฟุตบอลเหนือชั้นในการทำคลิปต่อๆไป แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ